ปราสาทบ้านพลวงตั้งอยู่ที่บ้านพลวงตำบลพลวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ตำนานเล่าว่ามีหญิงยากจนในหมู่บ้านเล็กๆวันหนึ่งนางไปขุดเผือกกับเพื่อนๆกลางป่าแต่ฝนไม่ตกตามที่หวังขณะเดินกลับนางกระหายน้ำมาก จึงดื่มน้ำปัสสาวะช้างเผือกจนตั้งครรภ์ ลูกสาวคลอดออกมาเป็นเด็กหญิงชื่อว่าเนียงตวนสตราเพื่อนบ้านจะล้อว่าไม่มีพ่อเนียงตวนสตราจึงถามแม่บ่อยครั้งจนแม่ยอมบอกความลับว่าพ่อคือพญาช้างเผือกในป่า เนียงตวนสตราจึงออกตามหาเดินเข้าไปในป่าลึกถามวัวป่าควายป่าและช้างป่าแต่ไม่มีใครรู้จักพญาช้างเผือกจนสุดท้ายเธอได้พบพญาช้างเผือกจริงๆพญาช้างเผือกทดสอบเด็กหญิงว่าเป็นลูกจริงหรือไม่โดยให้ขึ้นขี่คอถ้าไม่ตกแสดงว่ามีสายสัมพันธ์กันเนียงตวนสตราก็สามารถขี่คอช้างได้พญาช้างเผือกจึงพาเธอไปอยู่ปราสาทกลางป่า ลูกสาวเติบโตเป็นสาวงามผมหอมพญาช้างเผือกอบดอกไม้หอมให้ผมเธอทุกวันจนกลิ่นหอมลอยไกลชาวบ้านร่ำลือถึงนางผมหอมและปราสาทลึกลับ ข่าวลือไปถึงเจ้าชายเมืองเทาเนลนิดทรงเสด็จแอบดูและสั่งให้ทหารสืบความจริงเมื่อพญาช้างเผือกไปเจ้าชายแอบเลียนเสียงพญาช้างเผือกเรียกนางผมหอมเจ้าชายเลียนเสียงพญาช้างเผือกเรียกนางผมหอม นางปล่อยผมยาวออกเจ้าชายดึงผมและขอให้เปิดประตูปราสาทเปิดออกนางออกมาเจอเจ้าชายจนเกิดความรักพญาช้างเผือกกลับมาพบลูกสาวหายไปพังประตูปราสาทร้องหาเนียงตวนสตราจนคลุ้มคลั่งและเสียชีวิตเหลือแค่ซากปราสาทไว้เป็นตำนานในป่า ปราสาทบ้านพลวงตั้งอยู่ที่บ้านพลวงตำบลพลวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เป็นศาสนสถานขนาดเล็กหรือสรุปจำนวนหนึ่งหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกสร้างตามแบบศิลปะแบบบาปวนสร้างด้วยหินทรายสีขาวบนฐานศิลาแลงล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยูองค์ปราสาทมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สี่คูณ สี่ เมตรฐานศิลาแลงมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนพื้นผ้านมีขนาดประมาณ แปดคูณ ยี่สิบสาม เมตรสันนิษฐานกันว่าด้วยฐานศิลาแลงขนาดใหญ่เพียงนี้จึงมีความเป็นไปได้ที่จะมีความตั้งใจสร้างให้มีปราสาทสามองค์บนฐานเดียวกันแต่คงมีเหตุการณ์สำคัญ เช่นสงครามโรคระบาดความแห้งแล้งจึงส่งผลให้การสร้างปราสาทชะงักไป